คุณพงษ์เริ่มเลยฮะ
อ่ะผมก่อนเลยนะ
ได้เลยครับใช่ครับ
ก็รู้สึกขอบคุณ บรรยากาศในวันนี้นะฮะสำหรับทีมคุณหมอแล้วก็ลูกค้าแล้วก็รวมถึงแฟนคลับของแบรนด์แอมท่านใหม่ของเรานะฮะก็รู้สึก วันนี้รู้สึกอบอุ่นแล้วก็รู้สึกเป็นกันเองแล้วก็รู้สึกถึงพลังที่ได้เกิดขึ้นในงานวันนี้ฮะ
ครับในภาพรวมเราก็รู้สึกดีใจนะครับที่ทุกๆคนแล้วก็สื่อมวลชนก็ให้ความสำคัญนะครับมาร่วมนะครับเดินไปข้างหน้ากับทาง Juvitech นะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอนวัตกรรมระดับโลกนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่สูงได้รับการยอมรับนะครับในหลากหลายประเทศกว่า เจ็ดสิบ ประเทศแล้วก็ ในส่วนของความปลอดภัยนะครับก็มีมาตรฐานความปลอดภัยที่สูงเพราะฉะนั้นเราก็มีความยินดีและก็มีความดีใจมากๆที่ทุกคนมาร่วมงานเราในวันนี้นะครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์สักนิดนึงค่ะมันเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
ครับก็ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์เองก็เป็นผลิตภัณฑ์ Biostimulator นะครับเป็นในกลุ่มของ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการ กระตุ้นนะครับให้เกิด ผิวที่ชุ่มชื้นนะครับแข็งแรงนะครับดูอ่อนเยาว์เป็นธรรมชาตินะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราก็มีความภูมิใจ ที่ได้มีโอกาสนะครับนำมาให้เป็นทางเลือกที่ดีที่ปลอดภัยกับทุกคนนะครับ
กระแสตอบรับจาก partner คลินิกต่างๆหลังจากเปิดตัวผลิตภัณฑ์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ ตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับนะครับในระดับ โลกนะครับแล้วก็ตั้งแต่เรานำเข้ามานะครับในผลิตภัณฑ์ Juvelook เองตั้งแต่ปีสองปีก่อนนะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับแล้วก็ในปีที่แล้วเองตัวผลิตภัณฑ์ก็ได้รับรางวัลนะครับ เอ เอ็ม ดับเบิลยู ซี Award นะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น the best ในกลุ่ม Biostimulator นะครับซึ่งก็เป็น สิ่งที่สะท้อนเรื่องของศักยภาพแล้วก็คุณภาพของผลิตภัณฑ์เป็นอย่างดี ในปีนี้ก็มีโอกาสนะครับนำเสนอตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว JuvelookVolume นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่อีกตัวหนึ่งซึ่งเราก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจากคลินิก partner ที่ เรียกว่าให้ความสนใจกับเราอย่างล้นหลามนะครับแล้วก็จริงๆเราก็มีความภูมิใจนะครับที่เราได้ร่วมงานกับทางคุณวินนะครับซึ่งก็เป็น
ขอบคุณครับ
คนรุ่นใหม่นะครับที่มีทั้งความงามที่เป็นธรรมชาติมีความมั่นใจนะครับมี เขาเรียกว่ามี ความที่ เขาเรียกว่า เป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่ดูแลใส่ใจตัวเองนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนที่สะท้อนภาพของแบรนด์ของเรานะครับได้อย่างเหมาะเจาะแล้วก็ลงตัวนะครับแล้วก็เราก็หวังว่าทาง เราก็มีความมั่นใจว่าคุณวินก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมโยงนะครับแบรนด์กับทางคลินิก partner แล้วก็ ผู้บริโภคแล้วก็แฟนๆนะครับของ Juvelook
ในส่วนของวินบ้างค่ะกับการมาเป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกไงบ้างคะ
แล้วก็ของคุณวินครับ
ดีใจครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ ครับ ผมว่าเทรนด์ในช่วงเนี้ยด้วยความที่เราเน้นความสวยหล่อแบบธรรมชาติมาก ๆ เพราะฉะนั้นผมว่า Juvelook นี่ตอบโจทย์นะครับ แล้วส่วนตัวคือผมเป็นคนรัก รักในสุขภาพตัวเอง ผิวพรรณตัวเองมาก ๆ อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเรามองหาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ในตรงนี้ที่ดูแลตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติครับ
อืมอย่างตัวผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยตัววินเองได้มีการได้ทดลองใช้หรือยังหรือว่าแบบถูกใจอะไรยังไงกับความพิเศษของมันบ้าง
กำลังจะนัดคิวไปทดลองใช้เลยนะครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับ
เออค่ะหลังจากนี้จะมีกิจกรรมเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์กับตัวผลิตภัณฑ์กับตัววินยังไงบ้างคะ
ครับอันนี้เดี๋ยวให้เนตตี้ช่วย ขยายความดีกว่าครับ
ตอนนี้สิ่งที่จะเชื่อมโยงแล้วก็จะ go on กันต่อนะคะ จริงๆตั้งแต่ก่อนที่เรายังไม่ทันได้เปิดตัวเลย แค่ข่าวมาว่า Brand Ambassador คนใหม่จะเป็นคุณวินเนาะก็ได้การตอบรับดีมากๆค่ะ แล้วก็มองว่าตรงเนี้ยจะส่งเสริม Product แล้วก็ Product เดี๋ยวเราก็จะส่งเสริมคุณวินด้วยค่ะ แล้วก็ในปีนี้ทั้งปีเนี่ยเดี๋ยวจะได้พบเจอในอีเวนต์ต่างๆ แล้วก็อยากให้รอติดตามทั้งคุณวินเองก็คุณวินจอยกับ Juvelook ด้วย
สุดท้ายอยากให้วินช่วยฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อย
ได้ครับ ยังไงก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ตัวนี้ด้วยนะครับผม ก็ เอ่อ สำหรับใครที่อยากสวยหล่ออย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ผมว่าพลาดไม่ได้เลยกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลมากมายด้วยนะครับผม แล้วก็มีความเชื่อถือมากๆ ที่สำคัญคือสวยหล่อแบบธรรมชาตินะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ
โอเคค่ะ insert สักครู่ ค่ะ
ข
โอเคครับขอบคุณ
โอเค
อบคุณนะครับขอบคุณมาก
นะครับ